และวันนี้กับภารกิจสุดยิ่งใหญ่ เราจะไป ปกป้องจักรวาลไม่ใช่ครับตุ๊ครับทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่านะครับ ก็วันนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราก็ ถือโอกาสในการที่จะไปไปไหนกันครับตาต้าวันนี้
วันนี้เราจะไปแจกข้าวให้กับคนไร้บ้านกันครับ
อ่านี่วันนี้เดี๋ยวออกกล้องกับลูกชายสุดหล่อนะ ก็ วันนี้เรามี ภารกิจในการไปแจกข้าวเนาะ ก็ตรงกับเดือนเกิดผมเมื่อเดือนที่แล้วนะครับปกติในทุกๆเดือนเกิดเนี่ยผมก็จะมีทำบุญใหญ่ของผมอยู่แล้วมื้อสุดพิเศษให้กับคนไร้บ้านแล้วก็ ที่โรงเรียนเดี๋ยวดูว่าจะไปที่ไหนกันแต่เป็นว่าเดี๋ยวรอดูเลยว่ามื้อนี้พิเศษแน่นอนเพราะว่าผมคัดสรรเชฟที่เป็นยอดฝีมือมีรางวัลการันตี ที่ท้ายชื่อด้วยอ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าเมนูสุดพิเศษนี้จะเป็นเมนูอะไรแล้วจะจะไปแจกกันที่ไหนนะครับเดี๋ยวรอตามชมกันได้เลย ไป
ไป
ร้านพระเครื่องสุวรรณกรครับเราเป็นร้านที่ทั้งรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องนะครับใครมีพระสวยๆอยากได้เงินสดส่งมาขายเราได้ออฟไลน์เรามีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงวานชั้นสองนะครับในส่วนของช่องทางออนไลน์เรามีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือที่เราไลฟ์หลักอยู่ก็คือ Facebook ครับในเวลาบ่ายสาม สามสิบสามนาทีไปจนถึงตีสาม สามสิบสามนาทีในทุกวันเสาร์และวันจันทร์ครับและหนึ่งช่องทางครับใครมีพระสวยๆอยากขายก็สามารถแอดไลน์ครับ Official ของเรานะฮะ at swk ครับ dot a m u l e t ครับฝากติดตามความเป็นมาตรฐานของเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะครับ โดยปกติก็ผมก็จะอย่างที่บอกนะครับผมก็จะทำบุญวันเกิดประจำอยู่แล้วนะตาต้าเนาะ
ใช่ใช่
เราก็จะไปทำบุญกันหลายที่ใช่ไหม
อืม
อย่างปีที่แล้ววันเกิดปีแล้วผมก็ทำบุญนะครับก็ก็เรียกว่าอุปถัมภ์ทางวัดทางฝั่งทางทางภาคเหนือ นะครับก็ทำพวกภาพเอ่อเขาเรียกว่าจิตรกรรมผนังนะครับแล้วก็สร้างแท่นถวายวัดไป สำหรับปีนี้ก็อยากให้ เรียกว่าคนเนี่ยได้ กินอาหาร อร่อยอร่อยใช่ไหมตาต้า
ใช่ครับ
ซึ่งผมกับลูกเนี่ยปกติก็ชอบไปทานอาหารอร่อยอร่อยกันอยู่แล้วเนาะตาต้าชอบกินอะไร
เสิร์ฟ พิซซ่า
พิซซ่า <laughs> นะก็ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะให้มีอาหารมื้อพิเศษ นะเป็นวันพิเศษสำหรับใครสักคนหนึ่งแล้วกัน อ่าวันนี้เราก็เลยจะจัดอาหารมื้อพิเศษนะครับเราจะเลือกร้านที่เรียกว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้รางวัลการันตีมาเลย
โอ้
อ่ นะ เรียกว่ามีรางวัลการันตีท้ายเลยถือว่าเป็นร้านดัง เดี๋ยววันนี้เป็นร้านไหนและเชฟชื่ออะไร
ไปดูกัน
รอดูกันใช่ไหมตาต้า
นี่เรามาถึงร้านแล้วนะครับ แต่ที่ไม่เห็นป๊าป๊าเพราะว่าพอป๊าป๊าเห็นเพื่อนก็รีบวิ่งก็ไปเล่นกับเพื่อนเลยเพราะให้ผมต้องทำงานคนเดียว แต่ตอนนี้เรามาถึงร้านคั่วไก่ไอเขากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวร้าน เพื่อไปดูว่าวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกัน แล้วเดี๋ยวผมจะไปตามป๊าป๊าออกมาด้วย ไปกัน
อ่ะวันนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะฮะก็อยู่กับเชฟหนึ่งท่านที่ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ก็ถือว่าร้อนแรงเลยนะ
ครับ อากาศร้อน
อ่า
อากาศร้อน
อากาศร้อนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมเชฟโอ๊ตนะครับ หรือไอ้เคาครับ เจ้าของร้านคั่วไก่ไอ้เคาครับ
และขอแสดงความยินดีกับร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ไอ้เคราครับ
อย่างล่าสุดนี่ไปได้รางวัลจากที่ไหนมา
ล่าสุดก็เดอะสปูน
ครับ
สปูนก็ได้ตั้งแต่สองช้อน
อ่า
สามช้อนไล่มา
ครับ ครับ
ของปี สองพันยี่สิบสี่ครับ
ครับ อ่า
แล้วก็อันล่าสุดเลยที่เพิ่งมาไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เชลชวนชิมครับ
อืม อ๋อเชลชวนชิม
ใช่ครับเขาถาม
แล้วที่ไปได้รางวัลมาล่าสุดเนี่ยได้รางวัลจากเมนูอะไรครับ
อ่ารางวัลล่าสุดนะฮะ ถ้าเป็นของ The Spoon ก็จะเป็นอ่าคั่วไก่ original ครับ
อ่า
เส้นมีความนุ่มหนึบอร่อย ผัดได้หอมนะครับ
แล้วลักษณะของเส้นผัดออกมาด้านหนึ่งคั่วกรอบแต่ด้านหนึ่งนี่ยังมีความนิ่มแล้วมีสีกระทะชัดเจน
ส่วนของเชลชวนชิมที่ล่าสุดได้ก็คือคั่วไก่โบราณทีนี้สองตัวนี้มันต่างกันนิดหน่อย
ครับ อ๋อ อ่าต่างกันยังไงสองเมนูนี้
ถ้าตัวคั่วไก่โบราณเนี่ยยุคเก่าๆใส่ตั้งชายกระเทียมแล้วก็ไข่ลงไปคั่วเลย
ครับ อ่า อ๋อครับ
แต่ original เป็นในแบบฉบับของโอ๊ตของโอ๊ตเอง
ครับ ครับ
คือผัดไม่ได้ใส่เครื่องเยอะก็คือหมายความว่าไม่มีตั้งฉ่ายไม่มีกระเทียม
ครับ อ่า
แล้วเรา adapt ขึ้นมาโดยการห่อไข่เหมือนผัดไทย
อ่าเดี๋ยววันนี้จะเอาเมนูติดรางวัล
อ่า ได้
ไปแจกกันแล้ววันนี้คุณโอ๊ตให้เลือกเมนูเมนูหนึ่งทำไปแจกวันนี้เลือกทำอะไรครับ
ได้ครับ อันนี้ วัน วันนี้นะครับ เมนูที่ผมเลือกก็คือตัวที่ได้เชลชวนชิม
อ่า
เราจะไปให้ที่โรงเรียนผู้พิการทางสมอง
อ่า
กับผู้ยากไร้พเนจรแถวราชดำเนิน
โอเคนี่
ได้ครับ วันนี้อร่อยแน่นอนครับ
นี่เราเตรียมเมนูที่รางวัลไปลุยกันเลยวันนี้นะก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวพื้นเพเดิมต้องเล่านิดนึงก่อน
ใช่ครับ ได้ได้ได้
ผมกับโอ๊ตจริงๆเป็นเพื่อนนักเรียนกัน
ตั้งแต่มหนึ่งนะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ
เออ เดี๋ยววันนี้คุณต้องจัดให้ผมกินก่อนนะ
เดี๋ยวผมผัดเอง
คุณต้องจัดชุดใหญ่ให้ผมก่อนเลยนะวันนี้
ผมจัดให้เปากับหลานและทีมงานเลย
อ่าวันนี้ต้องเอาเมนูสุดอร่อยที่คุณได้รางวัลมาผัดให้ผมกินด้วย
สุดฝีมือ
เดี๋ยวไปลองชิมกันแล้วเดี๋ยว
ได้ครับ
commentator คอมเมนต์แบบตรงไปตรงมา
ได้ จัดไป
<laughs>
มา เดี๋ยว ผมจะผัดให้เพื่อนกับหลานผมกิน ผมจัดเป็นตัวที่ได้เชฟชวนชิมก่อนเลยล่าสุดคั่วไก่โบราณ
อ่า คั่วไก่โบราณอ่ะ
เดี๋ยวตาต้ารอ
โอเคต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆโดยส่วนตัวผมเองอ่ะผมเป็นคนไม่กินเส้นใหญ่นะ เนี่ยเรื่องจริงเลยนะเป็นคนไม่กินเส้นใหญ่แต่ว่าเมนูเส้นใหญ่เมนูเดียวที่ผมกินก็คือเมนูคั่วไก่ตอนเด็กๆรู้ไหมว่าทำอาหารอร่อยต้องบอกว่าไม่มีแวว <laughs> ไม่เห็นเลยเออ ไม่คิดไม่คิดเพราะเด็กๆก็จะเป็นคือในกลุ่มอ่ะมันเป็นเด็กผู้ชายมันก็เป็นแบบว่ากลุ่มเด็กซ่าๆเฮี้ยวๆนะเมื่อก่อนนะถ้ามาบอกว่าโตขึ้นมามันจะมาทำกับข้าวให้กินก็คงไม่เชื่อนะ
อ่าอ่า
<laughs> นี่นี่ ดูผัดโอ้โหดูเทคนิคการใช้กระทะนะนี่
ต้าได้กลิ่นความหอมของกระทะ
คือเทคนิคของการผัดเนี่ยการใช้ไฟอาหารจีนนะโอ้โหนี่เป็นไง
โอ
นี่เดี๋ยวรอดูโอ้โหนี่
้
มานั่งที่โต๊ะเลยเดี๋ยวเสิร์ฟให้
อ่ะไป รอไปความไปรอชิมความอร่อยที่โต๊ะกัน อ่ะพร้อมแล้วครับวันนี้สำหรับเมนูที่จัดมาให้เรา รับทานนี่ ยูทูบเบอร์ตัวน้อยนี่แอบตอดมาแล้วเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการ <laughs> เป็นไงลูกได้กลิ่นแรกรู้สึกยังไง
กลิ่นแรกจากกระทะเหล็กนี่หอมมาก
โอ้โห
แม้จะไม่ได้อยู่ในกระทะเหล็กก็ยังหอมอยู่ดี
อ่าโอเค
อ่า ใช่ใช่ใช่
เย็นก็ยังหอม
วันนี้อ่างั้นเดี๋ยวให้ลุงโอ๊ตแนะนำหน่อยว่าวันนี้จัดเมนูมาอะไรมาให้เรากินมั่ง
อ่ะได้เลย งั้นเมนูที่ที่อยู่หน้าตาต้านะลูก
ครับ
ครับ
อ่านี่
อันเนี้ยก็เมื่อกี้ที่ลุงบอกคือตัวที่ได้เชฟชวนชิมเชฟชวนชิม
อ่า
คั่วไก่โบราณ
อ่
โอ
อ่า
า
แล้วก็ที่อยู่ตรงหน้าเปาเป็น
้
ครับ
signature ของร้าน
อ่า
เป็นตัวเส้นกรอบไก่ครับ
อ่าครับ
แล้วก็อันเนี้ยที่เมื่อกี้คุยไว้ว่าได้ The Spoon ก็คือ original ใช่
อ๋อนี่คือ อ่านี่
ตัว
อืม
original The Spoon
original อันนี้ก็เป็นอีก signature ของร้าน
ครับ
ก็คือคั่วพริกเกลือเนื้อแองกัสครับ
โอ
อ๋อ โอเค้
โคพริกเกลือเนื้อ
ครับ
ใช่ทีนี้วิธีการกินเนี่ยของ
แองกัสเลย
อ่ะ
หน้าตรงหน้าเปาเลยเนี่ย เอาช้อนตัดเส้นตักไข่แดงราดก่อนเลย
อืม อ่าอ่าไปลองลุยเลยชิมแล้วเล่าให้
ไป
ให้ฟังหน่อยรสชาติเป็นไงไหนพาชิมด้วย เฮ้ยอะไรติดคอ
ติดคอ
การนี้คืออะไรอร่อยหรือติดคอ
โคตรอร่อยอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับลูก
เอาละโอ้โหนี่สัมผัสแรกที่เมื่อกี้กินเข้าไปเนี่ย อันดับแรกเลยคือหนึ่งตอนตักมาเนี่ยสิ่งที่ พิเศษเลยคือกลิ่นกลิ่นเนี่ยเตะจมูกกันเลย กลิ่นกระทะ หอมมากแล้วก็เตะจมูกและอย่างผมชอบนะ
ไม่เลี่ยนไม่มัน
ไม่มันถูกต้อง
ใช่ครับ
ปกติเนี่ย คั่วไก่เนี่ยบางทีใช้น้ำมันเยอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วกินแล้วมันเลี่ยนแต่เนี้ยเส้นแห้งมากผมบอกนะปกติผมเป็นคนไม่กินไม่ค่อยชอบกินเส้นใหญ่
อันนี้การันตี
เหมือนกันเหมือนกัน
เออแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งอ่ะคือเส้นใหญ่ ไม่เละ
ไม่เละครับแล้วก็ไม่
มันเหนียวนุ่ม
เหนียวนะ
ไม่จะไม่
ใช่
อืม
เป็นเกาะเป็นแผ่นเป็นแพรไม่เป็น
อืม
ปกติมันจะแบบเละๆอ่ะแต่ว่าอันนี้เหนียวนุ่มอร่อยมากครับ
อืม เนาะ
ใช่ใช่
เหนียวนุ่มเนาะอันนี้คือเมนูเส้นกรอบนะครับของผมนะ
ใช่ตักไข่แดงราดก่อนเลย
แล้วก็ไข่แดงราดนี่ ตัดก่อนเลย
อ่า ถูกต้อง
โอ้โหนี่รู้เรื่องนะอืม
อืม อืม
ตรงนี้จะเป็น feel แบบว่ากรอบนอกนุ่มใน
อืม อืม
อ
ให้อารมณ์เหมือนื
อืม
ม
เหมือนขนม
นี่นี่เอาต้องไข่แดงราดเลยฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
นี่โอ้โหนี่ผมกินแบบไม่ต้องราดซอสด้วย
อืม
ไม่ต้องราดครับไม่ต้องราด
ไข่แดงราดนี่เดี๋ยวลองดูสิอืม อือหือ เส้นกรอบเลยอ่ะ
ใช่ใช่แต่มันไม่ได้กรอบแข็งนะมันจะเป็นกรอบกรอบนอกนุ่มในเพราะอย่างเงี้ยตัดตัดเข้าไปยังมีกรอบสัมผัสแรกกรอบ
อืม ไม่แข็งไม่แข็ง อืม ใช่ คือมันจะมีสอง texture อ่ะ
ใช่ใช่
คือมันจะมีส่วนที่นุ่มเหนียวกับอีกส่วนหนึ่งที่กรอบแล้วพอราดไข่แดงเนี่ย
ใช่
มันมีความมันของตัวไข่แดงเข้าไปแทรกด้วย
แล้วก็ ถูก ถูก
อ่ะเดี๋ยวลองอีกอันหนึ่ง
พริกเกลือเนื้อตาต้าต้องบีบมะนาวให้หมดก่อนลูก
อันนี้ อ่าอ้าวลองดูสิ
อ่า ทุกเมนูเนี่ย
นี่
create มาให้ใส่ซอสพริกด้วยบางๆ
อืม
เพื่อที่ว่าไม่ให้ดับกลิ่นของกระทะแล้วก็เนื้อที่ใช้เป็นแองกัสบด
อ๋อเป็นแองกัสด้วย
แองกัสเลย
ใช่ครับ
อ่าโอเค
อร่อย
มีความเผ็ด
ใช่อันนี้เผ็ด
อืม
แล้วก็มีเปรี้ยว นะแล้วก็ได้กลิ่นหอมแดงมีความเป็น
อ่า ถูก
herb นิดๆนะ
ใช่ตาต้ากินถูกเลยจิ้มซอสพริกหน่อยเมื่อกี้นี้
อ่า จิ้มซอสพริกอ่า
อืมจิ้มซอสพริกดีขึ้นครับอร่อยกว่าเดิม
แล้วก็ได้เขาเรียกว่า ได้กลิ่นเนื้อเข้าไปด้วยมันมีกลิ่นของมันเนื้อแทรกเข้าไปด้วยใครที่ชอบกินเนื้อเมนูนี้ใช้ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ ได้ครับได้เลย
ดีเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่า เนื้อเนี่ย มันมีความพิเศษเรื่องของมัน
ถูกต้อง
อืม
กลิ่นมันเนื้อเนี่ยเวลาโดนความร้อนเนี่ยมันจะมีความหอมเฉพาะออกมาเลย
ใช่ใช่อันนี้ใช่เลย อันนี้ก็ที่เปาเลื่อนมาตรงกลางนี้คือตัว
อ้าวเนี่ย
original original ในในที่ผมพูดเนี่ยคือมันเป็น original ในแบบของโอ๊ตนะไม่ได้เหมือนแบบคั่วไก่ original ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เราตั้งชื่อขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นตัวเราตัวแรกเลย
อ๋อนี่คือตัวแรกเลย
ใช่ที่เริ่มทำ
อันนี้ผมกินตั้งแต่สมัย
ใช่ข้าวสาร
ข้าวสาร
ที่แรกเลย
ก็คือเมนูนี้
เมนูนี้ถูกต้อง
แต่ต้องลองคือเมนูนี้คือเมนูที่ได้
The Spoon
เดอะสปูนด้วยอ่า
สามช้อนทองคำ
ไปลองดู
แหวกออกมาเลย
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือเขาไม่มันอ่ะ ทุกเมนูเลยนะ แล้วก็เส้นเนี่ยคุณดูเด็เส้นจะมีความเหนียวนะมันไม่แตกๆอ่ะ นึกออกไหม
ไม่เป็นแพร
อืมอืม
แล้วก็เมนูเนี้ยยังเหมือนเดิมคือต้องกินคู่กับซอสพริกและพริกดอง
อืม ไม่ใส่ก็อร่อย
อืม
ถ้าไม่ใส่มันก็จะเป็นอารมณ์แบบกลิ่นกระทะผสมซีอิ๊วขาว
อืม
อันนี้ต่อให้กิน original มันก็ยังอร่อยครับแต่พอ
เป็นไงลูก
ของคั่วโบราณ
แต่พอใส่ซอสพริกเข้าไปอ่ะมันมันเตะกลิ่นซอสพริกขึ้นไปแล้วก็เตะซีอิ๊วขาวขึ้นทางจมูกด้วย
โอ้โ
นี
อร่อย
ห่นี่เห็นไหม
มันอร่อยครับ อร่อยมาก หมดให้หมด
ขอตัวไปกินให้หมดก่อนอร่อยมากนะหิวมากแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปรอลุยกัน อ่ะก็เดี๋ยวตอนนี้ข้าวชุดแรกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ที่ไหนครับตาต้า
เราจะไปให้ศูนย์พิเศษประภาคารปัญญาครับ
อ่าศูนย์การเรียนรู้พิเศษนะครับประภาคารปัญญาอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะก็จะเอาข้าวไปแจกให้กับนักเรียนแล้วก็บุคลากรของที่โรงเรียนนะครับจำนวนทั้งหมด
ครับ ครับ
แปดสิบ กล่องชุดแรกนะครับ
วูครับ
เดี๋ยวผมเดินทางกันครับเริ่มสายละ
ไปลุย
โอเค
ชุบ ตอนนี้เรามาถึงศูนย์การเรียนรู้พิเศษประภาการปัญญากันแล้วนะครับ
อ่านะครับก็ตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะใกล้ๆในแถบๆพุทธมณฑลสายหนึ่งนะก็ใครผ่านไปผ่านมาไม่ไกลเนาะ
พุทธมณฑลสายหนึ่ง ไม่ไกลครับไม่ไกล
สถานที่แห่งนี้ก็เป็นคุณโอ๊ตแนะนำผมมานะครับนะก็คุณโอ๊ตมาทำที่นี่บ่อยใช่ไหม
ใช่ครับคือโรงอันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นมูลนิธิและเป็นโรงเรียนด้วยเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กอ่าเด็กพิเศษก็คือส่วนใหญ่จริงๆไม่ส่วนใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า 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 ครับ
มีปัญหาทางสมอง
เรียกว่าเดี๋ยวจัดอาหารมาชุดใหญ่เลย
ใช่ครับใช่
โดยฝีมือเชฟโอ๊ตของเรานะนี่
คั่วไก่คั่วไก่
คั่วไก่ช้อนทองคำ
ใช่
อ่านี่วันนี้แปดสิบชุดอร่อยอร่อยเลยแล้วก็เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งเราจะไปร่วมบุญการเป็นการบริจาคเงินส่วนหนึ่งด้วยให้กับทางมูลนิธินะไปเดี๋ยวน้องๆเริ่มลงมาละไป
ได้ อ่าครับผม
ไป
ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ
วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจนะ แล้วก็รู้สึกดีด้วยที่เราได้มาแบ่งปันให้กับผู้ที่ไม่ได้มีโอกาสเยอะ ผมผมก็รู้สึกดีนะ ผมก็ happy เหมือนกันที่คนอื่นจะได้กินของที่ดี เหมือนเหมือนของที่เราได้กิน มันมีความรู้สึกว่าเราได้ให้โอกาส เราได้ให้สิ่งดีๆ แก่ผู้ผู้ที่ไม่ได้มีโอกาสดีเหมือนเรา มันรู้สึกดีมากเลยนะครับ
โรงเรียนเนี่ยดูแลน้องๆที่มีความพิเศษด้านด้านไหนครับ
ที่นี่ก็จะรับเด็กตั้งแต่กลุ่มดาวน์ซินโดรมกลุ่มออทิสติก
ครับ
แล้วก็กลุ่ม เอ็ม อาร์ กลุ่ม เอ็ม อาร์ ก็คือกลุ่มพิการทางด้านสมองก็จะมีเด็กหลากหลาย
ครับ อ๋อเป็นเด็กหลากหลายเลยนะครับอายุ
รับตั้งแต่อายุตั้งแต่สี่ขวบจนถึงสิบสามขวบ
ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะเข้ามาร่วมบุญกับทางสถาบันเนี่ยเรา
อ่า
สามารถเข้ามาอะไรได้บ้าง
ก็ถ้าใครอยากจะทำบุญร่วมกับเรานะครับ มาเข้ามาที่นี่ก็ได้เลยนะครับ มามาเยี่ยมชมน้องๆ มาดูน้องๆ มาดูกิจกรรมที่นี่ หรือจะ โทรมาติดต่อก็ได้ สี่แปด หก ห้าหนึ่งศูนย์
ครับ
หรือ สี่สี่แปดหกหกศูนย์สี่
อ่า
ก็จะมีคนรับสาย
ก็สามารถทั้งเลี้ยงอาหารได้ แล้วก็ร่วม
เลี้ยงอาหารได้บริจาค
อ่าร่วมดูแลน้องเป็นเป็นเงินสดก็ได้
ได้
สิ่งของก็ได้ด้วยใช่ไหมครับ
สิ่งของก็ได้
อ่าโอเค วันนี้เราก็เตรียมอาหารมาแปดสิบชุด แล้วก็นี่นะครับ เดี๋ยวมอบให้กับอาจารย์นะครับ เงินอีกสี่พัน
ครับผม
บาทอ่ะตาต้าครับมอบให้ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เราทุกคนมันพยายามสร้างรอยยิ้มให้กับตัวเองนะ
อืม
แต่คุณจะสุขยิ่งกว่าถ้าคุณสามารถสร้างรอยยิ้มให้คนอื่นได้
ครับ ใช่ครับ
อ่านะซึ่งจริงๆอย่างที่บอกตัวผมเองกับลูกๆก็จะทำกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสอันดี ถือว่าได้ทำบุญวันเกิดย้อนหลังด้วยทำบุญวันเกิดนะวันนี้ตาต้าโอเคนะ
โอเคครับ โอเคมาก
อ่ะแล้วเดี๋ยวยังไม่จบวันนี้ยังไม่จบ เดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะไปแจกรอบหนึ่งใช่ไหม
ที่ราชดำเนิน
เดี๋ยวจะเดินทางไปที่ไหนครับ
ราชดำเนินครับ
อ่ะเดี๋ยวรอไปตาม part สองกันต่อที่ราชดำเนินครับนะไป
ไปลุย
อ่านี่ก็อีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเราจะนำอาหารอีกจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดนะ ไปยังราชดำเนินนะครับนะก็เป็นพื้นที่ที่มีคนไร้บ้านอยู่ค่อนข้างเยอะนะนี่ก็เตรียมจัดใส่ลังรถกันละนะครับ เดี๋ยวรอตามไปชมกันแล้วกันนะอีกหนึ่งชุดไป อ่านะครับก็รอบเช้าก็แจกกันเสร็จไปรอบแล้วนะฮะเดี๋ยวมาตอนนี้ก็เป็นรอบค่ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับตาต้า
ตอนนี้เราอยู่ที่กันที่ตอกสาเกถนนราชดำเนินครับ
อ่าโอเคก็เดี๋ยววันนี้เตรียมอาหารอีกหนึ่งร้อย ห้าสิบชุดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเอามาแจกรอบดึกอีกหนึ่งรอบนะ ก็เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศ
ครับ
รอบๆกันแล้วกันนะครับไป
ครับ ไปกัน
อ่าตอนนี้ก็อยู่ตรงจุดตรงตอกสาเกนะก็ถือว่าจัดระเบียบมีพี่ๆเขามาคอยดูแลอยู่นี้นะครับก็จัดระเบียบในการแจกได้ค่อนข้างดีนะครับนะก็มาจอด
นี่ครับ
drop drop ของลงตรงนี้ได้เลยนะครับก็มีพี่ๆที่อยู่แถวนี้เนี่ยเขาช่วยในการดูแลแล้วก็จัดระเบียบได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ นะครับก็ใครที่อยากจะมา แจกของก็มาตรงจุดนี้ได้นะอยู่ตรงหน้าปากซอยตอกสาเกเลยตรงนี้ครับ อ่าวันนี้ก็ถือว่าภารกิจทั้งสองหมายของเราตั้งแต่เช้าก็เรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับ
ในการแจกอาหารสองที่นะครับจำนวนสองร้อยเท่าไหร่เท่าไหร่สองร้อยสามสิบชุดวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ โอ้โห เยอะมากเลยครับ
อ่านะครับก็รอบเช้าเราไปแจกที่โรงเรียนมาละรอบหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็รอบนี้มาแจกที่ตรงณจุดนี้ก็คือ อ่าปากซอยตอกสาเกนะครับ
ที่ถนนราชดำเนินครับ
อยู่ตรง อ่าโอเควันนี้ตาต้าเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีครับที่ได้บริจาคของให้คนอื่น
อ่าโอเคนะ
การเป็นผู้ให้บางทีอาจจะมีความสุขมากกว่าเป็นผู้รับก็ได้ครับ
อ่านี่ฮะคนเราก็ต้องรู้จักการแบ่งปันนะเออเรามีเราก็ต้องรู้จักการแบ่งปันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอบคุณไปทางวันนี้เมนูอร่อยกับเชฟช้อนทองคำใช่ไหม
อืม ครับ
อ่าคั่วไก่เขาวันนี้นะครับก็
ใช่เชฟคน ใช่ครับ
เรียกว่ามาลงแรง ทำกับข้าวให้เราจำนวนสองร้อยสามสิบชุดวันนี้นะก็ต้องฝากขอบคุณไปถึงคั่วไก่เขาด้วยนะครับคุณโอ๊ตจุดไหนที่คิดว่า ขาดอะไร แล้วอยากได้รับการช่วยเหลือหรืออะไรก็ตามเนี่ยลองมาคอมเมนต์เอาไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานน้องๆเนี่ยก็ลองไล่ดูตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็ตามกำลังที่ผม
โอเค
ไหวด้วยนะอันไหนที่เราดูแล้วเหมาะสมเดี๋ยวเราจะออกไปทำแบบนี้ให้เรื่อยๆผมเองจริงๆก็จะมีงบทำทุกเดือนอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าก็ไม่เคยบันทึกเทปนะครับก็เอาเป็นว่ารอบนี้ก็ถือว่าเป็น
อืม
รอบแรกให้พี่ๆได้มารู้แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะไปทำบุญกันที่ไหนต่อก็รอติดตามแล้วกัน
แล้วก็
นะวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วย
ครับฝากขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามด้วยนะครับ
อ่าโอเค
ขอบคุณมากนะครับครับ
ติดตามตาต้าได้ทางช่องทางไหน
ติดตามผมได้ทางช่องทาง
อ่า
Facebook นะครับ ช่อง YouTube กำลังจะมาภายในอีกไม่กี่เดือน
ไม่มีแล้วป้ามีแล้ว
อ๋อ มีแล้ว
<laughs> อันนั้นช่องส่วนตัว <laughs> เออ
แล้วก็ฝากขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามช่องพ่อผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ่าอย่าลืมนะอยากให้เราไปช่วยที่ไหนหรือว่าตรงไหนขาดความช่วยเหลือก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปตามไล่อ่านดูแล้วกันนะวันนี้ขอบคุณนะครับไป
ครับ ครับ ครับ
กลับบ้าน
สวัสดี ไป
โอเค
ลุย วู้โอ้